สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการเศรษฐกิจเศรษฐกิจโลกกับดิฉันจงกลมิสาวันนี้วันอังคารเรามาเจอกับข่าวเศรษฐกิจในพื้นที่ในพื้นที่ต่างๆนะคะในประเทศของเราว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็วันพุธอย่าลืมติดตามกันให้ได้นะคะว่าเราจะมีข่าวอะไรเด่นๆมานำเสนอกันนะคะแล้วก็วันพฤหัสเศรษฐกิจพอเพียงความเป็นอยู่ที่ดีที่สุดของพี่น้องประชาชนในประเทศไทยของเรานะคะวิถีแบบโบราณแล้วก็วิถีแบบตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดีที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะที่สามารถทำให้การครองชีพได้อยู่ตลอดไปอย่างมีความสุขด้วยแล้วก็มีคุณภาพในชีวิตด้วยวันศุกร์ก็จะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องติดตามกันให้ได้ทุกวันศุกร์นะคะแต่วันอังคารมาเริ่มตรงนี้กันก่อนเขาบอกว่าแม้จะอยู่ในช่วงของวังวนความรุนแรงจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะแต่พื้นที่ชายแดนภาคใต้ก็ยังเดินหน้าในการพัฒนาเศรษฐกิจค่ะคุณผู้ชมในเรื่องของเศรษฐกิจ ชายแดนนะที่เราติดเขตชายแดนมาเลเซียสิงคโปร์จีนนะแล้วก็ในฐานะประตูการค้าของภาคใต้โครงการสำคัญก็มีเกิดขึ้นค่ะนั่นคือโครงการอะไรบ้างมาติดตามกันเขาบอกว่าโครงการที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นเขตเศรษฐกิจพิเศษนราธิวาสแล้วก็เมืองยางหรือ Rubber City ที่จังหวัดสงขลานะคะก็ก่อรูปขึ้นมาล่าสุดก็มีทางด้านของกรมการค้าระหว่างประเทศร่วมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ได้มีการจัดสัมมนารู้เขารู้เราอยู่ได้ในยุทธทุกยุทธจักรการค้าเสรีที่จังหวัดยะลาขึ้นนะคะเมื่อเร็วๆนี้นี่เองเพื่อพัฒนาพื้นที่ชายแดนภาคใต้เตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะหรือว่าในส่วนของคริสตศตวรรษที่ สองพันยี่สิบห้า ในวัฒนพงษ์ภูมิถาวรผู้อำนวยการ สารในส่วนของประสานงานเครือข่ายและพัฒนาความพร้อมทางการค้ากรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกล่าวว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะมีศักยภาพและความได้เปรียบจากการเป็นพื้นที่ชายแดนติดต่อกับมาเลเซียซึ่งประเทศสมาชิกอาเซียนชายแดนภาคใต้สามารถพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกับมาเลเซียได้แล้วก็รัฐบาลได้บรรจุสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นวาระแห่งชาติค่ะคุณผู้ชมที่รัฐบาลให้ความสำคัญแล้วก็สนับสนุนกิจกรรมทุกรูปแบบทีเดียวให้เข้าไปไปดำเนินการกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศจึงได้บูรณาการทำงานกับสอบต.แล้วก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัดจัดสัมมนานำความรู้ใหม่เกี่ยวกับระบบการค้าระหว่างประเทศรวมทั้งแผนงานและโครงการของกรมที่จะดำเนินการในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับกลุ่มเป้าหมายเพื่อเตรียมพร้อมกับการเปิดเสรีทางการค้านะคะและการใช้ประโยชน์จากแผนงาน เอ อี ซี สองพันยี่สิบห้า ต่อไปด้วย แล้วก็ทางด้านของในส่วนของวิทยากรที่มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ ก็มีการแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันไป คนหนึ่งแต่ละคนก็มีการระบุมาว่า มีจุดแข็งที่ประชาชนส่วนใหญ่นะ ที่เป็นมุสลิมเนี่ยเชื่อมโยงกับมุสลิมทั่วโลกอีกกว่า สองพัน ล้านคนได้ เป็นโอกาสของสินค้าฮาลาลทั้งหลายด้วย อีกทั้งแหล่งสถานการณ์ที่ให้บริการหากมีการพัฒนายกระดับคุณภาพ ก็จะเป็นการดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเหล่านั้น เลือกที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่เรื่องอาหารฮาลาลก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญ หากในพื้นที่มีการพัฒนาไปสู่ตลาดโลก สถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นก็รับทราบอยู่เป็นระยะ แต่เมื่อลงมาสัมผัสด้วย ตัวเราเองนะคะ หลายๆคนถ้าไปเดินเที่ยวไปก็ไม่มีอะไรค่ะ ได้ไปเดินมีหลายคนบอกว่าเมื่อกลับมาแล้วได้ไปเดินตลาด ไปดูที่วิถีความชีวิตชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในพื้นที่ ก็รู้สึกมีความอบอุ่นดี ผู้คนน่ารัก และสิ่งที่กลัวก็คือถือว่าทุกท่านคิดไปเอง อันนี้เป็นการสะท้อนจากคนที่เข้าไปในพื้นที่ และก็เป็นคนต่างถิ่นนะคะ ต่างจังหวัดนี่แหละ แล้วก็เข้าไปท่องเที่ยว แล้วก็เข้าไปดูบรรยากาศในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ก็กลับมากับกลายเป็นว่าเหมือนกับเขาอัศจรรย์ใจมากว่าทำไมไม่เหมือนที่เห็นดังภาพในจอภาพข่าว ซึ่งบอกได้ตรงๆเลยว่าในพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นแค่จุดเล็กๆ แล้วก็มาขยายด้วยสื่อ สื่อที่ขยายไปอย่างต่อเนื่องมาเลยภาพเกิดวงกว้างแล้วก็ใหญ่ แต่ฉะนั้นก็ถือว่าถ้าจะให้ถ้าจะให้ข่าวนี้เกิดเล็กลงไปก็ถือว่าเอ่อเราสามารถที่จะทำได้ด้วยสื่อที่เรามาช่วยกันที่ลดสภาพของความรุนแรงของข่าวลงได้นะคะ ก็คิดหาวิธีกันให้ได้ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจของประชาชนในพื้นที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยได้ฟื้นกลับขึ้นมาให้ได้เลยนะคะ ด้วยด้วยสื่อของเราก็ด้วยเช่นกัน ฉะนั้นเขาบอกว่าประชาชนก็มีส่วนที่เป็นเอกเอกลักษณ์ที่สามารถที่เข้าไป เชิดชูได้ เพราะแต่ละจังหวัดเนี่ยมีเอกลักษณ์หลายหลายอย่างไม่เหมือนกันนะ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ถือว่า พี่น้องหลายๆศาสนาเขาอยู่รวมกันอย่างมีความสุขมานานแล้วค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ในการที่เกิดเหตุต่างๆเนี่ยมันก็คงจะเป็นแค่กรอบเล็กนิดเดียว ถ้าเราไม่แพร่กระจายข่าวให้มันกว้างใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ถ้าจะบอกคือที่จังหวัดยะลาจะมีถ้ำสวยงามค่ะ ก็คือถ้ำคูหาถ้ำคูหาพิมุกอ่าแล้วก็น้ำตกหลายแห่งอย่างน้ำตกทรายขาวสวยนะ แล้วก็หาดต่างๆก็ยังมีเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวคราวหน้าโจโกจะนำมาเสนอในช่วงของวันศุกร์ละ ต้องติดตามกันไปนะ แล้วก็เราก็ยังมีข่าวอีกส่วนหนึ่งที่จะนำมาเสนอการตามนโยบายของรัฐบาล ก็มีหลายพื้นที่ค่ะ ตอนนี้ขานรับนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของสร้าง เมืองเกษตรให้เป็นเมืองท่องเที่ยว แล้วก็มีการฟื้นฟูพื้นที่ป่า แต่ตรงนี้เขาก็บอกว่ามีหลายหน่วยงานทางภาครัฐนะคะ ใช้ภาคเกษตรในการที่จะมาทำรายได้กับพี่น้องประชาชนไปด้วย แล้วก็เสริมสร้างในเรื่องการศึกษาพื้นที่ แล้วก็ได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวไปด้วย เราไปดูกันที่ อำเภอนาเยียอำเภอสว่างวีระวงศ์อำเภอพิบูลมังสาหารแล้วก็ อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ในส่วนของพื้นพื้นที่เหล่านี้ค่ะได้มาร่วมโครงการโครงการอะไรหรือคะโครงการดีมากนั่นคือเป็นโครงการที่ตามนโยบายของรัฐบาลที่จงกลได้กล่าวไปเขาได้ร่วมกันตั้งเป้าหมายพัฒนาอุตสาหกรรมในเรื่องของทางภาคการเกษตรเน้น นะคะในส่วนของเศรษฐกิจมันสำปะหลังเข้าสู่ทางด้านของพลังงานทดแทนก็จะทำให้พื้นที่นั้นพี่น้องประชาชนก็มีรายได้ในท้องถิ่นมากขึ้นไปด้วยตามพื้นที่ที่จงกลกล่าวไปเมื่อกี้นะคะในจังหวัดอุบลราชธานีและนายสมชายชาญณรงค์กุลอธิบดีกรมวิชาการเกษตรก็เลยกล่าวว่าภาคการเกษตรของประเทศไทยเนี่ยเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศแต่ปัจจุบันเกษตรกรยังคงประสบปัญหาด้านต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำทั่วโลกประเด็นสำคัญในการช่วยเกษตรกรลดต้นทุนและก็มีรายได้เพิ่มขึ้นได้นั้นก็มีการหาความรู้ทางด้านเทคโนโลยีการผลิตภายใต้ความสามัคคีนะรวมพลังกันช่วยเหลือเกษตรกรทุกภาคส่วนนั่นเองฉะนั้นโครงการพัฒนาการส่งเสริมการเกษตรการปลูกมันสำปะหลังหรืออุบลโมเดลจึงเป็นรูปแบบประชารัฐอย่างแท้จริงค่ะและเป็นคำตอบที่ปลูกความหวังให้เกษตรกรและชุมชนในพื้นที่มีทางเลือกนะคะทั้งมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ยังสื่อสารไปถึงการที่เข้าไปเรียนรู้ใส่ใจจากต่างพื้นที่นะคะสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้แล้วก็จะได้มีการอุดหนุนรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้มากด้วยด้วยค่ะแล้วก็เขาบอกว่ายังมีหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเป็นหลักๆนั่นคือกลุ่มบริษัทที่เขาได้ส่งเสริมมานานแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ นั่นคือเอ่อได้ไปช่วยในเรื่องของการลด ต้นทุนการผลิตในการเพิ่มผลผลิตขึ้นมาแทนเพิ่มผลิตมันสำปะหลังค่ะต่อไร่เห็นว่าทำได้จากเดิมสามตันต่อไร่เป็นหกตันต่อไร่ทีเดียวเป็นรายที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยผลผลิตในพื้นที่ของจังหวัดเลยนะบริษัทแห่งนี้เขา ใช้ชื่อว่า กลุ่มบริษัทอุบลค่ะเขามีความภาคภูมิใจที่ได้มีโครงการ Bio Economy ขึ้นซึ่งเป็นการขานรับโรดแมปด้านการส่งเสริมพลังงานทดแทนของภาครัฐทั้งในแง่การส่งเสริมการใช้เอทานอลในประเทศแล้วก็เพิ่มโอกาสการส่งออกด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตรัฐบาลก็เลยกำหนดเป้าหมายการใช้น้ำมันสำปะหลังเพื่อผลิตเอทานอลค่ะเพิ่มจากสามร้อยยี่สิบล้านลิตรต่อปีเป็นห้าร้อยหกล้านลิตรต่อปีเลยนะคะในกรอบเวลาการดำเนินงานสิบปีนับจากนี้เริ่มแต่ปีนี้ละค่ะจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นแล้วก็เราก็จะได้เห็นผลตรงนี้เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรได้มากทีเดียวนะคะคาดหวังเป็น หกจุดห้า ถึง แปดจุดห้า หมื่นบาทต่อปีต่อรายด้วยส่งผลให้มีลูกโซ่ในการเกี่ยวเนื่องอัตราจ้างงานเพิ่มขึ้นนะคะคาดการประมาณ สามถึงห้า แสนครัวเรือนทีเดียวแล้วก็เพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานทดแทนในระยะเวลา ยี่สิบ ปีให้มากกว่า สามสิบ ล้านตันเทียบเท่าน้ำมันดิบเลยทีเดียวค่ะคราวนี้เราก็คงจะต้องทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่หลายๆแห่งนะคะได้รับความ เป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากการที่ภาครัฐรวมถึงภาคเอกชนเข้าไปช่วยเหลือนะคะโดยเฉพาะภาคการเกษตรตอนนี้มีการฟื้นฟูมากต่างประเทศก็เริ่มมีการผลักดันภาคการเกษตรร่วมเอ่อเขาเรียกร่วมคิดร่วมทำมากมายแล้วก็เน้นภาคการเกษตรเช่นกันไม่ใช่แต่ประเทศไทยอย่างเดียวค่ะวันนี้จงกลนำเรื่องดีๆมาฝากเพียงเท่านี้นะคะกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับคืออดีตผู้จัดการโรงงานที่หันมาทำการเกษตรและการเกษตรที่เขาหลงไหลนั่นก็คือเมลอน ทีเด็ดเลยนะ
นี่คือทีเด็ดนะครับ
ทีเด็ดเลยนะลองนะครับพี่
ครับ ผมจบทางด้านวิศวกรมา ก่อนที่จะออกมานี่ก็เป็นตำแหน่งผู้จัดการ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วคิดว่ามาทำของตัวเองจะดีกว่า เราก็คิดว่าการเกษตรเนี่ยมันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ เรามีที่ดินของเราเองอยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็เอาที่ดินของเรามาใช้เป็นประโยชน์ ก็เลยคิดว่าจะไปเป็นเกษตรกรดีกว่า ก็เลยทำการปลูกเมลอนเนี่ยครับ
เมลอนเป็นพืชตระกูลแตงครับอายุการเก็บเกี่ยวสั้นให้ผลผลิตไวและราคาดีแต่การจะปลูกเมลอนขายเป็นอาชีพได้จะยากง่ายแค่ไหนผมว่าไปถามจากปากพี่เรกกันเลยดีกว่าครับ พี่เหลกครับพูดถึงเมลอนถามหน่อยปลูกยากไหมพี่
โอ้โห คุณ
โอ้เดี๋ยวนะโอ้โอ้โหเลย
<laughs> มัน ที่สุดเลยอะครับที่
เมเมลอนเนี่ยครับ
ครับผมต้องดูแลแบบทุกขั้นตอนเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนยันเก็บเกี่ยวนะครับ คุณพลาดช่วงไหนไปแล้วจะแก้ตัวยากมาก
พี่เรกบอกว่าจะปลูกเมลอนให้ได้ผลดีก็ต้องใส่ใจตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดินกันเลยทีเดียวครับ
ร้อนมาก แต่มันใช้ ใช่หลังจากเราเก็บเกี่ยว
ฮะ ครับ
นะครับโอเคมันก็จะมีธาตุอาหารที่
อ่าฮะ
หลงเหลือจาก ที่เราให้และพืชไม่ได้กิน
ครับ ครับ
นะครับมันเป็นกรดเราก็จะต้องใส่ปูนขาวเข้าไปเพื่อปรับสภาพให้ดินมันเป็นกลางเมลอนเป็นพืชที่ต้องการสภาพดินที่เป็นกลางประมาณอ่า
อืม
หก ถึง หกจุดห้า
ประมาณนี้ค่าพี
ใช่ครับ
เอชประมาณนี้ครับ
ใช่ค่ะค่าพี เอช เนี่ยหกถึง หกจุดห้า ก็จะดี
ครับ
นะครับ
โรยปูนขาวเสร็จก็จะไถตีดินและตากดินไว้นานหนึ่งเดือนครับจากนั้นจะยกร่องใส่ปุ๋ยคอกราดน้ำหมักและใส่ปุ๋ย เสร็จแล้วก็จะตีดินอีกครั้งถึงจะวางระบบน้ำหยดและคลุมแปลงระหว่างนี้พี่เรกบอกว่าให้เตรียมเพาะกล้าเมลอนไว้รอได้เลย
ว้าว นี่คือ
โรงเพาะชำครับ
ไปเลยพี่
โรงเพาะชำอันนี้เรื่องของเด็กอนุบาล
อันนี้สำคัญมากนะคือเข้ากันเยอะไม่ได้นะ ถ้าเข้าแค่นี้นะครับปิดก่อนเลย
อนุบาลให้มันมีความแข็งแรงตั้งแต่เริ่มต้น ถ้าคุณถ้าคุณไปโดนโรคโรคพืชโรคแมลงเล่นงานตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
โอ้
มันก็คือทำให้โตก็ยาก
เพาะต้นกล้าให้มีอายุ สิบสามถึงสิบห้า วันก็จะแข็งแรงพร้อมจะนำไปปลูกลงแปลงได้แล้วล่ะครับซึ่งเมลอนทั้งหมดในสวนของพี่เรกเป็นเมลอนสายพันธุ์ญี่ปุ่นโดยธรรมชาติเมลอนเป็นพืชที่อ่อนแอต่อโรคและแมลงพี่เรกจึงเลือกปลูกไว้ในโรงเรือนเพื่อให้ง่ายต่อการดูแลและให้น้ำให้ปุ๋ยผ่านระบบน้ำหยดทุกวันวันละครั้งในตอนเช้าล่ะครับ
เมลอนนี่เป็นพืชที่ใช้น้ำมากน้อยแค่ไหน
เฉลี่ยแล้วนะครับหนึ่งต้นหนึ่งวันหนึ่งลิตรเท่านั้นเอง ไม่เหมือนผักที่คุณเห็นว่าเขาปลูกกันแล้วก็ต้องปัดน้ำปัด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 กันอยู่สามสิบนะอันนี้น้อยน้ำนี่
อืม อืม
ถ้าถามผมผมบอกว่าน้ำนี่แทบจะน้อยมาก
หลังปลูกเมลอนได้ ยี่สิบเอ็ด วันก็เป็นช่วงที่ต้องตัดแต่งกิ่งแขนงเพื่อไว้ลูกและที่สำคัญปลูกเมลอนในโรงเรือนอย่างนี้ก็จะต้องช่วยเขาผสมเกสรด้วยนะครับ
ช่วงนี้นี่ต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
ช่วงนี้ก็ตัดแต่งกิ่งแขนงแล้วก็ดูว่าต้นไหนที่แขนงอยู่ในจุดที่ผสมเกสรได้เราก็จะเริ่มทำการผสมเกสรเลย
ฮะ อืม ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมเห็นมีพวงมาลัยห้อยเลยครับ อันนี้นี่มีไหว้เจ้าทงเจ้าที่เปล่าครับพี่
มีครับอันนี้ก็มีก็ก็ก็คนไทยแหละครับจะนิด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 นึงอะไรประมาณนั้นครับผม
มีด้วยนะ นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะผสมเกสรกัน จะตัดติ่งกิ่งกันนะครับ
ครับ ครับอย่างเงี้ยที่มันออกอยู่ข้างใบเนี่ยมันก็คือแขนง
พี่เรกจะตัดแขนงทิ้งตั้งแต่ใบแรกจนถึงใบที่แปดละครับเพราะเป็นระยะที่อยู่ใกล้พื้นมากเกินไปจะไว้แขนงตั้งแต่ใบที่เก้าจนถึงใบที่สิบสองเพื่อไว้สำหรับลูกเมลอนละครับ
นะครับ สามสี่ห้า หก หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด สี่แขนงที่เราใช้ทำการ
สี่ช่วงเนี่ย
ผสมเกสรเพื่อให้ออกลูก
ผสม อืม
เราใช้ออกลูกประมาณ สี่ถึงห้า ลูกนั่นนะครับฉะนั้น
เท่านั้นไอ้อะไรที่เลยจากสิบสองก็ตัดอีก
ตัดอีก เพราะแขนงที่ออกมาเนี้ยแล้ว มันจะมีดอกตัวเมียอยู่ อะไรที่เป็นดอกตัวเมียจะออกที่แขนง
อ๋อ
แล้วหนึ่งดอกแขนงเนี่ยก็จะมีเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นกระเปาะ
ครับ
เขาเรียกว่า ตัวเมีย
ครับ
ถ้าเป็นดอกตัวผู้ก็จะติดอยู่ที่ต้นเหมือนกัน แต่ไม่มีกระเปาะ
มาพี่ผสมกันเลยดีกว่า
โอเคครับ เราก็หยิบตัดกิ่งอย่างนี้ เด็ดก็ได้หรือไงก็ได้
เอาต้นเดียวกันไม่ได้เหรอ
ไม่ดี ครับ
เอาเหรอ
ครับผม มันต้องเป็น ข้ามต้นสักนิดนึง
โอเค
นะครับ โอเคแล้วก็
ได้ได้
บางที่เขาใช้ภูกัน
ครับ
นะครับ แต่ของผมใช้ได้ ภูกันก็ได้ มือก็ได้นะครับ เราก็จะเด็ด
อ๋อ
ใบกลีบใบเนี่ยออก ให้เหลือแต่เกสรตัวผู้ เนี่ย
อืม
เหยาะเข้าไปตรงนี้
เอางี้เลยพี่
ครับผม จิ้มเข้าไปเนี่ยบนแบให้ ให้ผงกระสอบเกสรตัวผู้เข้าไปติดเกสรตัวเมียเท่านั้น เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไม่ให้มียอดต่อจากที่แขนงแล้วตัดทิ้งซะ
ครับ
แม่ ดูพี่เรกทำง่ายๆ ถ้าอย่างนั้นผมขอลองผสมหน่อยนะครับพี
ผมเด็ดเลยนะครับ
่
ได้เลยครับ ตอนคลี่นี่ระวังนิดนึง โอเค ตอนนี้เราก็เราก็จิก
ตอนไหน ตอนคลี่
คลี่ครับคลี่
คลี่นะพี่ ไม่ใช่ตอนนะคลี่นะมีควบกล้ำด้วยนะครับระวังนิดนึงนะฮะ
คลี่ครับ ครับ ครับผม อ่า โอเค ค่อยๆหมุนออกนะครับ ให้เห็นเกสรเนี่ย เกสรอย่างเงี้ย แล้วคุณแทงมาตรง
นี่นะฮะอันนี้คือตัวเมีย
ครับนั่นแหละตัวเมีย
มีกระป๋องอย่างนี้นะ
เนี่ยครับมีกระเปาะนะครับ โอเค แทงได้เลยครับนะ
ไปเลยนะพี่นะ
ครับผม ครับ แล้วผงเกสรตัวผู้ก็จะไปติดตัวเมีย แค่นั้นพอเลยครับ ได้สี่ลูก
ได้หนึ่งต้นสี่ลูก
ครับผม แล้วก็ตัดทิ้งให้เหลือลูกเดียว มาคัดอีกที เอา the best ให้เหลือลูกเดียว
ต้องรออีกกี่วันถึงจะคัดออก
เอ่อ เจ็ดวัน
รออีกเจ็ดวัน
ครับ
มาดูเรียกดูทรง
ครับ
ดูทรงอ่ะ
ผสมว่าลูกไหนที่สวย
สวยใหญ่ได้สเปคเก็บไว้
เก็บไว้ ครับผม นอกนั้นตัดทิ้ง
ไอ
ประมาณ สี่สิบ วันหลังจากคัดเมลอนไว้เหลือเพียงต้นละลูกแล้ว เมลอนก็จะมีความหวานและขนาดพร้อมเก็บเกี่ยว แต่ก่อนจะเก็บขายเพื่อให้มั่นใจว่าหวานจริง ก็ต้องมาลองวัดความหวานกันหน่อยละครับ
ต้นที่มันใช้ได้ครับ
นี่ใช้ได้แล้วอันนี้ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เรารอคอยกันแล้วนะครับ
ครับ ครับ
พี่เล็กครับ ให้พี่เลือกดีกว่าครับ
อ้าวลองครับ
นะฮะ
ลองครับ
โอ้ยอันนี้ ป๊อด
ที่เราเลือกเอามาเนี่ยเป็นการ
ครับ
แซมปลิ้ง ทดลอง เราจะเอาลูกที่รู้สึกว่าจะดี ไม่ดีที่สุด เละที่สุด ง่ายๆเลวที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเลวนี่คือลูกหรือผม
ลูกเลว เลว ลูกเลวแล้วลูกครับ
ลูกนะ พูดง่ายๆว่าขนาดที่ว่าลูกไม่ดีเนี่ยยังหวานเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้ลูกดีที่เหลือเนี่ยหวานชัวร์แน่นอน
มาหวานชัวร์แน่นอนครับผม ลองชิมดูนะครับ
ลองมาได้พี่โหลำบากใจ บอกจริงช่วงนี้เป็นช่วงที่ลำบากใจมากฮะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือเมลอนที่ตรงที่ที่ทานนะฮะ
อื ม ฮะ
ไม่ใช่ไปคว้านออกให้หมดไอ้ตัวเนื้อเราเราเอาแต่เฉพาะพยายามที่เอาแต่เฉพาะเมล็ดออก
อ่าฮะ
นะครับแล้วเราก็ทานไอ้สิ่งที่ฉ่ำๆเนี่ยแหละครับตัวดีก็คือตัวที่เป็นทั้งไฟเบอร์และเป็น ตัวความหวานของลูกเลย
โอ้อย่าอย่าคิดว่าเห็นมันแบบวุ้นวุ้นเละเละแล้วจะไม่กินนี่นี่
นะครับ อ่า
ทีเด็ดเลยนะ
นี่คือทีเด็ดนะครับ
ทีเด็ดเลยนะ
ครับผม
ลองนะครับพี่
ครับ
อืม
นี่คือตัวอย่าง
อันนี้คือไม่ดีเหรอ
ครับ
นี่ขนาดไม่ดีนะ
ครับรูปร่างที่ไม่ดีแล้วครับเนี่ยเนี่ย
ขนาดไม่ใช่เย็นนะขนาดไม่ใช่เย็นนะอืม อืมนี่ ตาผมนี่เป็นประกายเลยครับผม ถือไว้เมื่อยไหมพี่
ไม่เมื่อยครับ
กินให้หมดไหม
<laughs> เอาหมดเลยครับโอเคได้ครับ
ครับผม โอ้ย มีลูกไหนตัดได้อีกครับผม
หมดแล้วครับ
หวานอร่อยจริงๆครับแต่จะใช้แค่ลิ้นของผมวัดความหวานอย่างเดียวคงจะไม่ได้มาตรฐานพี่เรกเขาก็มีเครื่องวัดความหวานไว้ทดสอบอีกทีหนึ่ง ซึ่งถ้าความหวานอยู่ที่ระดับ สิบสาม องศาบริกพี่เรกบอกว่าตรงกับที่พ่อค้าและตลาดต้องการตัดขายได้เลย
พี่เหล็กครับพูดถึงเมลอนที่วางแผนกันอย่างดีเก็บผลผลิตได้เรียกว่าเกือบจะตลอดทั้งปี
ครับ ครับ
ตลาดของพี่เป็นยังไงฮะ
ก็มันยังเป็นอะไรที่ไม่ล้นตลาด เมลอนไม่เคยอยู่บนรถสองแถวแล้วมาเล่ขาย
อืม
เมลอนไหมครับเมลอนไหมครับไม่มีไม่เคยไม่เคยเห็นมีเป็นสินค้าที่มีอยู่ในห้างใหญ่ๆเราขอแค่ครึ่งหนึ่ง
ไม่มีไม่มี ครับ
ของราคาที่เขาขายในห้าง
ครับ
ผมก็พอใจแล้ว
ขายยังไงฮะ
ก็ขายเป็นกิโลครับ
ครับ
ในตรงนี้ถ้าเกิดมารับจากหน้าในหน้าหน้าฟาร์มนี้ก็ ประมาณ ห้าสิบห้าหกสิบต่อกิโล
ครับซึ่งโรงเรือนหนึ่งนี่ที่บอกไปก็ได้ประมาณสัก
ประมาณตันหนึ่งถ้าเราควบคุมดูแลที่ดี
ฮะ
เผลอๆเกิน
แล้วพ่อค้าเขามาซื้อ มาจากที่ไหนอะไรยังไง
โทรศัพท์แล้วไปรับมาเลยเอาคุณพร้อมเมื่อไหร่เขาก็มารับ ของผมไปเลยทันที
อืม
หมดเลยทุกลูก
ทำมาตอนนี้เข้าปีที่สามทิศทางเป็นยังไงพี่แล้วอยู่ได้ไหมกับการเกษตรเมลอนจากวิศวกรโรงงานมาเป็นเกษตรกรเมลอนเนี่ย
มันได้อยู่แล้วครับผมต้องบอกว่ามันได้อยู่แล้วแล้วแต่แต่ตรงนี้เราต้องเอาใจใส่กับมันมากกว่าเมลอนไม่ใช่หมูแล้วก็เป็นพืชที่ปราบเซียนเพราะว่าคุณจะเลี้ยงเมลอนที่มีอายุเก้าสิบวัน
อืม ครับ
คุณต้องเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆจนถึงโต
ครับ ครับ
ทุกขั้นตอนแล้วคุณจะต้องดูแลมันทั้งหมด
แล้วพี่อยากบอกอะไรกับเกษตรกรที่ทำอะไรแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาควรจะคิดยังไง
คือต้องทำจริงๆอะไรก็ตามที่คุณทำจริงๆกับมันแล้วคุณต้องดู
อืม
ทุกรายละเอียดที่มันเกิดขึ้น อย่าปล่อยอย่าพลาด พยายามจดหน่อย พยายามเขียนหน่อย
อืม
ว่าคุณทำอะไร หัวมีแค่นี้แหละครับ ไม่ได้หรอกจำไม่ได้หรอกครับว่าทำอะไรบ้าง
ครับ ครับ
แล้วคุณก็เอามาดู
อืม
แล้วคุณก็ถ้าจะลดทดลอง คุณก็ทดลองก็อย่าทดลองเรื่องเดิม ใช่ไหมรู้ว่ามันไม่สำเร็จคุณจะไปทดลองอะไรซ้ำแล้วซ้ำอีก คุณต้องหาวิธีใหม่ แต่ว่าที่จดที่ทำไปแล้วนั้นน่ะ มันทำไปแล้วใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่มันดีหรือเปล่า แล้วดีไหม
อืม
อะไรต่างๆพวกนี้ แล้วทำในสิ่งที่ดีแล้วคุณก็เอามาทำ
ครับ
นั่นแหละโอเค ผมว่านั่นคือจะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างสูงในการที่คุณจะทำ
วิธีทำการเกษตรที่มีการจัดการอย่างดี ดูแลอย่างเป็นระบบ และด้วยแนวคิดที่ว่าเกษตรไม่ดับถ้ากลับหัวคิด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าพี่รุจิเรก ทัตตานนท์คือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ
รับไปเลยครับพี่เหล็กป้ายเกษตรไทยไอดอลครับ
ขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับผม